สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงยูฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ หญิงจะพามาชมตัวนี้เลยนะคะ Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่ 899,000 บาทนะคะ ตัว XLT นะคะ เครื่องยนต์จะเป็น 2002 นะคะ ขับ 2 ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้หญิงแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้หญิงก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยนะคะ ทั้งกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะ เป็นของ Raptor นะคะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือคำว่า Ford ก็จะเป็นดำด้านนะคะ ตัวกันชนก็จะเป็นดำด้านตัดกับตัวนี้จะเป็นสีเงินนะคะ พร้อมมีตัวนี้จะเป็นตะแกรงรังผึ้งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้า Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวรุ่น XLT มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกก็ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนัก หรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ มาชมด้านข้างตัวรถบ้างค่ะ ดูเหมือน Raptor เลยใช่ไหมตรงนี้หญิงทำ wide body เพิ่มให้นะคะ ก็ขยายด้านข้างให้ใหญ่ขึ้นนะคะ วันนี้เราก็จะทำเป็น Wide Body Raptor เลยนะคะ สังเกตจากตรงไฟเนี่ยค่ะ ก็จะห่างออกมาอีกประมาณ 2 นิ้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ตัวนี้ทำเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นทรง Raptor นะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อของเราก็จับคู่มากับเซตได้อย่างลงตัวเลยนะคะ สีก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนชุดด้านหน้านะคะ แล้วก็แก้มด้านข้างนะคะ เราก็จะทำแก้มแบบของ Raptor เลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้รถเราดูดุดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ดูที่ล้อแม็กกันบ้างนะคะ แม็กของหญิงนะคะ เปลี่ยนเป็น Monster นะคะ ยาง Monster AT1 นะคะ ตัวนี้ขนาด 18 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ 26560 R18 นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลาย Vapor นะคะ ก็จะเป็นลายยอดฮิตที่ช่วงนี้ฮิตกันมากเลยนะคะ ก็จับคู่กันได้อย่างลงตัว แล้วตัวนี้หญิงก็จะลองก้อน 1 นิ้วด้วยนะคะทำให้รถเราดูสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ match กับตัวชุดแต่งที่เราทำมานะคะ ด้านข้างนะคะ บันไดข้างหญิงเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ จากเดิมบันไดข้างจะเป็นสีดำธรรมดา ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างเหล็กของ Raptor เลยนะคะ ก็ทำให้รถเรานะคะ เป็น Raptor แบบสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เบ้ารองมือสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ ฟิล์มก็ติดให้ลูกค้าเป็นเซรามิก 60% รอบคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องการมืดมากเพราะรถเราสีดำสีเข้มอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันมืดมากเดี๋ยวกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ จะแบบอันตรายนะคะ ลูกค้าก็ดูเป็น 60% นะคะ ด้านท้ายเช่นเดียวกันนะคะ หญิงทำ wide body ด้านท้ายเหมือนกันนะคะ ทำให้ด้านท้ายเราใหญ่เหมือน Raptor นะคะ พร้อมกับติดสติกเกอร์แบบ Raptor เลยค่ะ เขียนคำว่า Raptor นะคะ สีดำขอบขาวแบบนี้นะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็ตัวนี้หญิงเพิ่มเป็นเบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นทรงเรียบๆนะคะ ไม่ใช่ปลายดาบ ลูกค้าก็เลือกได้ว่าจะเอาทรงปลายดาบหรือทรงเรียบนะคะ หญิงจะจัดให้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นกันชนเดิมของรุ่น XLT นะคะ ตัวกันชนจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์แบบเสียงนะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็หญิงก็เพิ่มเติมเป็นมีกล้อง มองหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวชมด้านในของรุ่น XLT Raptor คันนี้ เป็นน้อง Raptor ได้เลย ถ้าเกิดแบบว่าแบบขับอย่างเงี้ยยังไงก็แบบว่าดูเหมือน Raptor เลยอะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างคือของเราเป๊ะมากค่ะ เดี๋ยวชมข้างในเลยนะคะ ก็รุ่น XLT นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็น เบาะหนังแล้วนะคะ ปี 2021 จะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ แล้วก็หญิงเพิ่มเติมเป็นตัว scuff plate นะคะ ตัวนี้แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำและตรงนี้เขียนคำว่า Ranger ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ scuff plate ชิ้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็เวลาเราเหยียบขึ้นประตูนะคะ เราก็จะลดรอยนะคะ บางทีจะมีแบบว่าใส่รองเท้าส้นสูงอะไรเงี้ยค่ะ ตรงส้นสูงก็จะทำให้รถเป็นรอยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดรอยได้นะคะ ตัวพวงมาลัยของเรานะคะ รุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมี เป็นพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะคะ ตัวเครื่องเสียงของรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะ มีจอมาแล้วนะคะ จอจะเป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ จะเป็นซิงค์ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็รองรับภาษาไทยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ยังสามารถโทรออกฉุกเฉินได้นะคะ กรณีเกิดฉุกเฉินเขาก็จะถ้าโทรศัพท์ของเราต่อบลูทูธเขาจะโทรไปที่ 1669 ให้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็น 6 speed นะคะ แล้วก็รถ 2021 นะคะ รุ่น XLT ก็จะเพิ่ม ระบบกันลื่นไถลเข้ามานะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวลอมนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ กัน พลิกคว่ำนะคะ ตัวนี้เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้ระบบความปลอดภัยอย่างเช่น Airbag คู่อย่างเงี้ยค่ะ ABS แล้วก็ EBD นะคะเราก็มี อย่างครบครันนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเราก็สามารถตั้งเป็นเปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้นะคะ ปัดน้ำฝนเราก็สามารถเป็นตั้งเป็นอัตโนมัติได้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ชุดแต่งแบบนี้หญิงแต่งให้ลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มแน่นอนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งแบบนี้หญิงก็จะแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขับขี่จะได้อุ่นใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนแล้วลูกชุดแต่งเราเสียหายนะคะ ทางประกันภัยเขาก็จะคุ้มครองชุดแต่งแล้วเขาก็จะเปลี่ยนชุดแต่งแบบนี้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับหญิงได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย 100% แน่นอนนะคะ ถ้ากรณีลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หญิงก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ประจำจังหวัดนะคะ โทรติดต่อนะเซ็นเอกสารกับลูกค้านะคะ เข้าไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ก็คือสะดวกและรวดเร็วอย่างมากเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ สามารถโทรหาหญิงได้เบอร์โทรศัพท์หญิง 0876795969 นะคะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้ จะโทรมาสอบถามหรือจะแอดไลน์มาคุยได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้หญิงขอจบแต่ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปของหญิงต่อๆไปค่ะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ